สวัสดีตอนเช้าครับ ทีมงานนี่ฮะ ทำการ สำรวจพื้นที่ฮะนี่ครับไอ้ไส้ หางุมบักหอยนะฮะ เหมือนเดิมเพิ่มเติมรอคิวอาจจะบ่ายๆหรืออาจจะค่ำหรือจะเย็นจะดึกก็ยังไม่ทราบได้นี่ฮะบรรยากาศอยู่นี่ครับณเมือง เซโปนครับ บริษัทซันเปเปอร์นี่พื้นที่จอดเพิ่นเนาะนั่นก็ใกล้ๆกับหัวลากครับนี่หัวลากเวียดนามนะฮะสันยาวแล้วแต่ปะปนกันไป นี่ครับอันนี้ก็ทีมงานฮะ หาอยากหากินครับพี่น้องแต่ว่าคือเป็นสมิสมัยไทยรูปมันนี่คือบ่เป็นแต่ได้หาได้สิบเลยบ่เนาะ นี่ครับ บรรยากาศ มองนี่เพิ่นบ่ท่านได้ถมเพิ่นเฮ็ดเป็นสวน นะฮะ เฮ็ดเป็นสวนให้มันดูดีเนาะ นี่ครับ บรรยากาศ ปุ่นอ้ายข่อยลงไปลุยในน้ำแล้วปาดโถ อ้ายระวัง จระเข้เด้อ มีงูบ่ล่ะคือสิบ่มีแล้วเนาะดับหมดแล้วเนาะ สมัยตะกี้นี่โอ้ ไอ้เพิ่นว่าสิย่างย่างหอยสู่กินบ่ครับ นี่ฮะบรรยากาศจอดเมื่อคืนก็นั่งกินครับรู้สึกว่าผมสิเสียงดังกว่าเขาซะเหลือเกินนะฮะ นี่ครับตามสไตล์ชายอิสระฮะนี่ครับ มีความสุขในการทำงานครับเฮาก็ ตื่นเช้ามาขยับรถขยับลา บัตรไอ้ไส้ก็ไปเอามาให้นะครับโอ้ดีหลายนอนบ่ลุกก็ย่างย้อนกลับมาปลุกน้องนุ่ง นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะ อันนี้ก็ทางขึ้นโรงงาน นี่แหละครับ วันเสาร์อาทิตย์งามงามบ่ได้ถ่ายไว้ นะรถไอ้เราก็สิอยู่ พุ่นนะฮะตำแหน่งรถไอ้เรา ก็สิไกลเติบเด้ครับส่วนรถผมก็นี่ฮะ อยู่ทางนะเอ่อคนกำลังยางมาพอดีครับ แต่ว่าเมื่อคืนน่ะสิไกลกว่านี้หน่อยนึง เพราะว่ามันเป็นทางเขาบ้านเขาเว้นไว้ ยางตีเป่ามาปลุกน้องนุ่งนะฮะ นี่ครับนี่ก็ ยังก็ ไปงมหอยสู่กินฮะ ก็ส่วนใหญ่ทีมงานก็เรียนน้ำกันมานานนะฮะก็จะเห็นกันนะครับ บรรยากาศเช้าๆสุดยอดมากมาย บักหอยอันนี้ได้ผมบ่มั่นใจว่าเป็นบักหอยอะไรนะ เดี๋ยวลองถามเพิ่น ไอ้ไอ้บักหอยหยังนี่เขาเอิ้น หอยขี้กระต่าย เอาเบียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้ บักหอยหยังนะ โอ้บักหอยขี้กระต่ายมีอยู่ซั่นบ่ อ๋อคือจังหอยหน้าบ้านเฮาทางนี้เขาเอิ้นจังซี่นะครับ คุณครับ ครับบรรยากาศ โอ้มือคือสั่นแต่เช้าแท้น้อบัดเนาะ ปลาบ่น่ะเห็นแต่ห้อยบ่อนอยู่ไกลๆพุ่น นั่นอยู่หน้าโขดหินนะครับ ถ้าเป็นสมัยตะกี้นี่โอ้ย คือสิหลายคักเนาะมองนี่ โอ้ ไอ้เราประหยัดครับ ลงไปงมหอยมาครับ นะครับ อันนั้นก็ คุณลางคนก็ทำการตัดหัวนะครับถ้าบ่ไกลแห้งก็มากดบัตรไว้นะฮะนี่ครับ มองกดบัตรก็สิอ้อมไปเนาะครับนี่ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะฮะ เอ้า วิกเตอร์เสียงผาเบรกดังแล้วบ่นี่นี่ครับอันนี้รถคันนี้ถ้าบ่ผิดก็น่าจะเป็นคำเพชรรถทางอำเภอพนมไพรนะฮะ แต่จะมีมาแลนเหมือนกันนะครับมองกดบัตรก็สิอยู่หมองเพิ่นไปพูนมองเห็นหัวแดงๆขาวๆครับก็สิไปจอด ก็ไกลเหมือนกันนะครับย่างไปไปกด นี่แหละครับบรรยากาศ ทางทางหลังก็ทั้งอ้ายทั้งชายทั้งน้องทั้งนุ่งนะฮะ มีแต่ไทบ้านเฮานะครับมาอันนี้ฮะ ผุนยางว่าท่านได้ฮอดไปกดบัตรอีกทีมงานหนึ่งนะครับใกล้ๆนี่แหละฮะ อากาศเริ่มรู้สึกว่ามื้อนี้เริ่มออกร้อนแล้วนะฮะ อากาศคือสิ อุณหภูมิคงสิสูงคือเก่าแหละครับ ทำการเก็บบักหอยฮะ ถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากบ้านฮะทีมงานก็ บ้านเฮานี่ครับมาเฮ็ดงานก็เป็นกำลังแรงใจให้สุผู้สุคนด้วยครับนี่ โดยเฉพาะให้กำลังใจเจ้าของล่ะครับที่หนึ่งเลยฮะ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะครับเนาะ มาเมื่อวานเพิ่นก็มาแซงหนึ่งแซงผมไปหนึ่งสองสามคัน อากาศมันร้อนนะฮะ แล่นรถเร็วบ่ได้นะครับ ก็รีบต้นรถนะฮะของเฮาหาอยากหากินก็ค่อยประคองนะครับ ถามว่าไอ้ มาทำความเร็วได้อีกอยู่แต่ว่าเฮาก็ค่อยไปค่อยมาจั่งใดเฮาก็ได้มาท่าเฮาก็ มาต่อคิวจั่งซี้เฮาก็บ่บ่ต้องรีบต้องร้อนปานใดถึงถ้ามันเป็นหยังมาจั่งซี้ ว่ามีคันหนึ่งก็ท่อน้ำแตกก็มีคือกันนะครับ อากาศมันร้อนมันก็หลายอย่างนะครับเฮาก็ค่อยๆประคองประคองไปนะครับ นี่ฮะ นั่นก็เป็นแม่ค้ามาขายของนำรถนะครับ นี่แหละฮะบรรยากาศบ้านเฮา หากินต่างแดนครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะคันพ้อหยังก็สิถ่ายบรรยากาศมานี่ฮะ เป็นตาอยู่เด้พี่น้องอากาศยามเช้าแต่ว่าแถวนี้ระเบิดอาจจะ ยังคงหลายอยู่เพราะว่ายังมีหน่วยกู้ระเบิดมานะฮะ นี่ครับ โอเคครับเราพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ